สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนเนี่ยกำลังจะไปส่งน้องแพรวทำงาน โอ้เซ็กซี่แท้วะเจริญหูเจริญตาทุกวันเลย <laughs> ทำไมไม่รอตรงนี้เดี๋ยวไปเอามอเตอร์ไซค์ก่อน เดี๋ยวแดดร้อน ไปส่ง น้องแพรวทำงานแล้วเราก็ไปหาอะไรกินกัน อร่อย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  ส่งน้องแพรวเสร็จแล้วก็ หาอะไรกินทุกคน หมูหมูพวงละสิบบาทเหรอครับคุณป้า หมูพวงละสิบบาท หมูร้อนๆนี่ฮะสำคัญเลยฮะชอบแบบนี้นี่โอ้โห ปลาร้าสับทุกคน นี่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 ของเด็ดของเด็ด เนี่ยเป็นรสอย่างเงี้ยเลย เนี่ยแซ่บ ตุนชอบแบบเนี้ย หมูหมูหมูพวงละสิบบาท กินง่ายๆทุกคน มีนี่ครับมีชะอมด้วย ใส่ชะอม
ใส่หมดไหม
จ้าจ้าจ้าป้าใส่เลยจ้ะชะอมครับ ใส่พริกให้หนูด้วยอืม เอาไข่เจียว หัวหอม เจียวข้าวไข่เจียวทุกคน เอาหมูทอดสักพวงทุกคน หอมหอมหมูแดดเดียว อืม ไข่เจียวที่แท้ทรูครับ นี่หอมมากหอมชะอมมากทุกคน ป้าเข็นไปถึงไหนครับเนี่ย
คนแถวนี้เลยจ้ะ
วนแถวซอยบัวขาวเนี่ยนะครับ
จ้ะ
อืม การร้อนสุด
มาตั้งแต่
กี่โมงครับออกมากี่โมง
ตีสี่
โอ้ สู้ๆนะครับขายหมดไวๆ ได้กลับไปพักผ่อน นี่ หอมมากข้าวไข่เจียวเนี่ยต้องมีคนอยากไปกินข้าวไข่เจียวเหมือนตูแน่เลย ดูคลิปจบนี่ต้องไปเจียวไข่กันเลยใช่ไหม อือหือเนี่ยแหละครับ เกรียมๆอย่างเงี้ย
ยอด ร้อนอ่ะ
ร้อนอร่อย อืม เต็มครับ ปั๊บ น่ากินมาก หมูหมูพวงหนึ่งทุกคนหมูแดด แจ๋วมา เฮ้ยจะนั่งกินกันตรงนี้เลยครับนี่ ปลาร้าสับครับ
โคตรหอมเลย
หอมมาก แซ่บโอ้โหทุกคน ยังไงจะแซ่บบอ มาทุกคน นี่ของเด็ดเลยนั่งกินตรงนี้เลยครับ ชิลๆไปเลยฟิน อุ้ย หมูหล่น ชิม อ๋อ อร่อย อร่อยอยู่แล้วข้าวไข่เจียว กินง่ายๆไม่ได้กินริมถนนเลย อืมปลาร้าสับ อืม อืม อร่อยอ่ะ ข้าวไข่เจียวนี่ฟินสุดแล้ว หอมชะอมอืม จะได้ไปซื้อปลาร้าสับป้าเขาเพิ่มไหม เออ ไปแล้วเปลี่ยนไปแล้ว เปลี่ยนไปเรื่อยๆเหมือนคนสู้ชีวิตทุกคน อืม อร่อยอ่ะ แล้วก็จะไปกินส้มตำเผ็ดๆเผ็ดๆเผ็ดเจอข้าวไข่เจียวก็เลยอยากกิน ส้มตำไปที่หลัง สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนนุ่น มาเจอไอ้นุ่น
เจ๊โอเค
เจอเหรอ พาคนมาถ่ายรูป
สวัสดีค่ะ
อ่าพาน้องแพรวมาถ่ายรูปก่อนครับนี่ฮะโอ้สั่งอะไรมากินบ้างเนาะวันนี้
เยอะแล้วอ่ะ ใช่ค่ะ
มาแล้ว
ลงทุนมาก
อือหือเหรอ
น่ารักเขาดำมากไหม
ฮะ แดดร้อนดำแพรวไปถ่ายรูปดำนี่ยำวุ้นเส้น
ดำมากไหมคะ
ไม่ครับดำอยู่แล้วเรา
ไอ้บ้า
นี่ฮะ นี่
จะถ่ายรูปสวย
ร้อนร้อนร้อนจะได้ถ่ายรูปกันมาทุกคน เดี๋ยวรูปให้ดูท้ายคลิปครับ ร้อนมากทุกคนโอ้ แดดสุดยอด ไอ้กินไม่เป็น
อันนี้คือสลัดผักค่ะ สลัดแฮม
ลดหุ่น ลดหุ่นนะครับ
แม่อยากกิน อยากกินนานแล้ว แล้วก็ ราดเอ้ย
เฮ้ยมายองเนสเหรอ
มันเป็นแบบเหมือนครีมอะน้ำสลัดค่ะ
เอ้ยน้ำสลัด
แต่อันนี้มันเป็นน้ำสลัดครีม
เมนูของผู้หญิงลดหุ่นทุกคน ยำวุ้นเส้นกินก็ไม่อ้วนนะครับ กินได้
ว้าที่รักดูเนี่ย
อันไหนที่รักที่รัก
เอาดูนี่ดู
มา <laughs> มากินกัน เป็นไงไปถ่ายรูปเป็นไง พอยังรูปอ่ะ
อะไรนะคะ
พอยัง
ยังไม่พอกินก่อน
กินก่อนทุกคนมากินยำครับ ร้อนมาก
หนูยำหมดอ่ะ
อืม อืม มีสมทวิน
ไม่เอา
เฮ้ยเขาคือเขาใส่อะไรอ่ะ
อืม
เม็ดเนี่ย
มุกป๊อปค่ะพี่
อ๋อ ไม่ถ่ายรูปเลยถ่ายยัง
เรียบร้อยแล้วค่ะ
โอเค อืม
อืมหิวน้ำ
ไปถ่ายรูปเจอตัว ตัวเงินตัวทอง เดินมาเขามาหาแพลว
ที่นี่มีเยอะมากบอกเลย
ใช่ครับมันเป็นป่าไง
เพื่อนหนู
เพื่อนแพลว
รวมสมบูรณ์เพื่อนหนู
เพื่อนๆของพนักงานร้านสมบูรณ์
<laughs> อืม อร่อยไม่เผ็ดอ่ะ
นี่แหละอย่างนี้แหละอร่อย
อร่อยไหมสลัด
อืมอร่อยค่ะ
แล้วจะมันเคี้ยวนะ <laughs> แพลวขี้หมันเคี้ยวนะทุกคน จริงๆ มันมัน จุ้ง
เต้งกิน
แทบจะกินตูนแหละ
เต้งกินไหม
น้องหลังมาที่จะกินจะกินนี่ตลอดเลยนะ อืม
เต้งกินไหม
เอาเลยครับ ไม่ชอบกินอ่ะ กินไม่ได้หรอกแบบ โอ้หน้ามันหมดเลยอ่ะ
เนาะ
อืม วันนี้ไม่ได้ขอไข่กระเรียนแปลกๆนะ
แปลกใช่ไหมคะ
อืมหน้าตาแปลก
พี่เกียจใส่
ๆไม่ต้องใส่มากก็ดีแล้วเพราะว่ามันจะทำให้สุขภาพตาเสียจะพาไปตัดแว่น
อืม
เวลาเล่นโทรศัพท์อ่ะ มันจะได้แบบสายตาไม่เสียนะครับ ทั้งทุกคนเนาะเพราะชอบเล่นโทรศัพท์ ในที่มืดอ่ะดูดูนะต้องใส่แว่นเหมือนกันอ่ะ เพราะเวลาตอบคอมเมนต์ เอฟ ซี เงี้ย แต่บางทีโอ้คลิปบางคลิปก็คอมเมนต์เยอะเกินตัวไม่ได้เก็บกดหัวใจให้นะเป็นร้อยขอบคุณมากๆนะครับที่เม้น ส่วนมากเม้นให้น้องแพรวลืมตูนแล้วมั้งนะ
ขอบคุณนะคะ
อืม อุ๊ย เดี๋ยว กุ้งยังไม่ตายเลย อร่อยอร่อย
อร่อยค่ะ
อืม
อืมอร่อยนะ
อืม ป้าเมื่อกี้เขาเป็นโดนเมื่อกี้ร้อนมาก
ตอนเย็นอ่ะหนูคิดว่าแบบ
อืม
อากาศดี มีแก้วให้เราจิบด้วย
เดี๋ยวดูรูปท้ายคลิป มันจะลงให้ดูท้ายคลิป เมื่อเราถ่ายเราถ่ายได้กี่รูป ปลาหมึก
อืม
นี่คือกุ้งครับ
อืม
อืมก้อนไหน นักกูหลงกู <laughs> ส่งส่งคาถาก่อนนักกูหลงกูทุกคน เออเล่น ชอบกินหนวดไหม
ไม่ค่ะ
ดีแล้วแหละของอร่อยนะ
ปกติหนูก็อย่างนั้น
<laughs> ร้อนดิโหเหงื่อแตกแล้วเนี่ย
ทนได้ ร้อนมันก็อันนี้ได้
รสชาติแบบกลางๆครับ มันไม่เผ็ด
อืม